สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ประวัติศาสตร์ โดยอาจารย์ชุโก๊ร ดาณีสมัน
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับเราได้พูดคุยกันไปใน เรื่องราวของสงครามฮุเนนจนกระทั่งท่านนบีได้สิ้นสุดสงครามฮุเนนและพวก มาลิกบินเอาฟอันนัสรีได้พาพรรคพวกหนีขึ้นไปที่ตออิฟและท่านนบีก็ได้ทำการล้อมเมืองตออิฟจนกระทั่ง ท่านนบีได้รู้ว่าชาวเมืองตออิฟเนี่ยพวกซะกีฟเนี่ยนะที่หลบอยู่ ในป้อมปราการของตออิฟเนี่ยเขามีเสบียงที่พอในการที่อยากจะอยู่ได้ประมาณปีหนึ่ง นะท่านนบีก็เลยเดินทางกลับและในระหว่างทางที่ท่านนบีเดินทางกลับเนี่ยท่านนบีก็มาลงที่มาพักที่ญะอารานะอยู่10กว่าคืน โดยที่ท่านนบียังไม่ ได้แบ่งทรัพย์เฉลยศึกนะท่านนบีรอพวกฮาวาซิน นะ โดยที่หวังว่าพวกฮาวาซินเนี่ยก็ฮาวาซินก็คือพวกไหนฮะพวกที่ทำสงครามฮุเนนพวกที่เป็นแกนหลักในการทำสงครามฮุเนนเนี่ยท่านนบีบอกว่าหวังว่าพวกฮาวาซินเนี่ยพวกนี้เนี่ยจะ ตอบัตตัวกลับมานะมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมารับอิสลามแล้วก็ท่านนบีก็จะได้เอาทรัพย์เฉลยศึกที่เราได้เนี่ยแบ่งให้กับ พวกเขาไป ท่านนบีได้พี่น้องดูนะ ในตอนนี้เนี่ยเรื่องของการแบ่งทรัพย์เฉลยศึกของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรารู้กันดีว่าที่เราคุยครั้งที่แล้วว่าในเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยหลังสงครามฮุเนนเนี่ยท่านนบีได้รับทรัพย์เฉลยศึกอย่างเยอะมาก นะที่มุสลิมไม่เคยได้รับเยอะแยะขนาดนี้เพราะอะไรเพราะหนึ่งในแผนของมาลิกบินอัลฟอันนัสรีเนี่ยก็คือการพาอะไรฮะพา ทรัพย์สมบัติมาหมดเลยและสมบัติของพวกชาวอาหรับก็คืออะไรนะคืออูฐคือแพะคือ ทรัพย์สินเงินทอง นะครับเขาก็พากันมาหมดเลยแล้วก็ได้มีเฉลยศึกมีอูฐมีแพะมีทรัพย์สมบัติอย่างมากมายท่านนบีเริ่มทำการแบ่งทรัพย์เฉลยศึกนะท่านนบีแบ่งให้กับอบูซุฟยาน บินฮารบพี่น้องดูนะท่านนบีให้กับอบูซุฟยานบินฮารบ นะ40อูกียะห์เป็นค่าเงินของในสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ให้อูฐไป100ตัว นะท่านนบีมอบให้กับฮะกีมบินฮิซาม ให้อูฐไป100ตัวนะท่านนบีได้ มอบให้กับท่านซอฟวานบินอุมัยยะห์ให้อูฐ100ตัว แล้วก็ให้ไปอีก100ตัวแล้วก็ให้ไปอีก100ตัวเพราะซอฟวานได้อูฐไป300ตัวนะท่านนบีได้ให้ท่านฮาริสอิบนกิลดะห์ นะอูฐอีก100ตัวแล้วก็ ให้คนอื่นไปอีก ทีละคนละ50ตัว50ตัวเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพี่น้องเราจะเห็นว่าท่านนบีได้มอบให้กับใครฮะคนที่เพิ่งรับอิสลาม <coughs> และ คนที่ยังไม่รับอิสลามเช่นซอฟวานบินอุมัยยะห์เนี่ยดังที่เราได้ รู้กันอยู่ว่าซอฟวานบินอุมัยยะห์เนี่ยตอนนี้เนี่ยยังไม่รับอิสลาม คือบอกกับท่านนบีว่าขอให้ท่านนบีได้ประวิงเวลาให้เขาหน่อยท่านนบีก็ปล่อยเขาบอกว่าฉันให้เวลากับเจ้า แต่ท่านนบีได้แบ่งทรัพย์เชลยศึกนี้เนี่ยให้กับ ซอฟวานบินอุมัยยะห์ที่ได้เข้ามาร่วมโดยที่อะไรฮะโดยที่คนกลุ่มนี้เนี่ยที่เรียกว่า เพื่อตะลีฟกุลูบ เพื่อให้หัวใจของเขาเนี่ยได้มีการอะไรฮะมีความ อ่อนโยนกับอิสลามคือให้หัวใจเขาโน้มเอียงอ่อนมาหาอิสลาม นะเพราะนั้นหนึ่งในแผนการที่ท่านนบีได้วางไว้ก็คือการอะไรฮะการให้ครับ นะ เพราะฉะนั้นคนที่รับอิสลามในปีนั้นก็ได้รับการแบ่งทรัพย์เชลยศึกไปอย่าง ในจำนวนที่ นับว่าเยอะนะแล้วก็มี ชาวบางคนท่านนบีก็ให้เขาไป50อูฐ50ตัวบางคนท่านนบีก็ให้อูฐไป40ตัวตามอะไรฮะตาม หน้าที่ตำแหน่งของเขาที่มีกับกลุ่มชนของเขาใครที่เป็นแกนนำเป็นหัวหน้าเผ่าท่านนบีก็ให้เยอะ คือในการวิเคราะห์ในการ แบ่งทรัพย์เชลยศึกของท่านนบีตรงนี้เนี่ยบ่งบอกให้เราเห็นว่าท่านนบีมองไปยังเป้าหมายเพราะเวลาที่ท่านนบีให้กับแกนนำ เวลาแกนนำได้ไปเนี่ยคือแน่นอนว่าการแบ่งปันต้องไปแบ่งให้กับใครฮะให้แบ่งให้กับคนที่เขาดูแล แล้วประการที่สองก็คือถ้าหากว่าแกนนำ ท่านนบียึดแกนนำได้ <coughs> แล้วก็แกนนำรับอิสลามแน่นอนว่าคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของเขาเนี่ยจะต้องทำการรับอิสลามแน่นอน ทีนี้พอเวลาท่านนบีให้กับบรรดาแกนนำมาก ก็มีชาวอาหรับบ้านนอกมานะอาหรับชนบทนะที่เขาอาศัยอยู่ในชนบทซึ่งพวกนี้เนี่ยจะเป็นพวกที่อาศัยกันอยู่เหมือนกับแยกกันอยู่นะอยู่กันตามชนบท ตามทะเลทรายซึ่งอาศัยน้ำบาดาลในการใช้ซึ่งในธรรมชาติชาวอาหรับก็จะใช้น้ำบาดาลนั่นแหละ ก็เลยมาขอแบ่ง นะมาขอแบ่งกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งว่าท่านนบีเนี่ยต้องถอยไปอยู่ที่ต้นไม้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอายุฮันนัสนะโอ้มนุษย์ทั้งหลาย นะขอสาบานด้วยกับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสาบานด้วยกับผู้ที่ชีวิตของฉันเนี่ยอยู่ในน้ำมือของพระองค์บอกว่าถ้าหากว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมีอะไรฮะมีต้นไม้มีอะไรที่มันดีเนี่ยท่านนบีก็จะแบ่งให้กับพวกเขา นะแล้วก็ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าเรา ฉันไม่ได้พบว่าพวกเจ้าเนี่ยเป็นคนที่บะคีลเป็นคนที่ ขี้ขลาดเป็นคนที่ โกหกนะ แล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าฉันเนี่ยก็ไม่ได้ได้อะไรจากทรัพย์เชลยศึกในเยอะแยะมากมาย นะ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ แบ่งทรัพย์เฉลยศึกแล้วเนี่ยท่านอิหม่ามบุคอรี นะอิหม่ามบุคอรีได้รายงานหะดีษที่พวกอาหรับบ้านนอกบางคนได้ทำกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะว่า ท่านอาลีบินอบีตอลิบได้ส่งสารมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะได้ส่งของมานะ คือส่ง หนึ่งในทรัพย์สมบัติมานะส่ง มาจากเยเมน แล้วก็ท่านนบีก็แบ่งให้กับ ใครฮะ คนสี่คน อุยัยนะบินบัดรอักเราะบินฮาบิสแล้วก็เซดอันเคลนะแล้วคนที่สี่ก็คือ ไมอัลกอมาก็ อาเมรนะ ก็บางคนบรรดาบางคนซอฮาบะห์บางคนได้บอกกับท่านนบีว่าเราน่าจะเหมาะกับการได้รับทรัพย์ตรงนี้มากกว่านะ คือคนใกล้ชิดท่านนบีเนี่ยได้บอกว่าเราน่าจะเหมาะกว่านะเพราะอะไรนะพี่น้องท่านนบีมีชาวมุฮัจญีนชาวอันซอรที่มาจากนครมะดีนะห์พร้อมกับท่านนบีแต่พอเวลาท่านนบีแบ่งทรัพย์เฉลยศึกเนี่ยกลับกลายเป็นว่าท่านนบีแบ่งให้กับคนที่เพิ่งรับอิสลาม ที่อยู่ที่นครมักกะที่อยู่ที่ดินแดนตออิฟ มากกว่านะ พอเวลาท่านนบีรู้ข่าวว่า บรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีเนี่ยได้มีความรู้สึกแบบนั้นว่าทำไมพวกเราเหมาะสมที่จะได้มากกว่าทำไมเราไม่ได้ท่านนบีก็เลยบอกว่าอาลาตะมะนูนีวะอะนะอามีนุมันฟิสสมะ พวกเจ้าไม่ไว้ใจฉันเหรอไม่มั่นใจฉันเหรอนะ ทั้งที่ฉันเนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับการไว้ใจจากผู้ที่อยู่บนฟากฟ้าคือไว้ใจจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะได้มีข่าวจากฟากฟ้าคือวะฮีจากฟากฟ้าเนี่ยมาหาฉันทั้งใน ยามเช้าแล้วก็ ในยามเย็นก็ได้มีชายบางคนได้ลุกขึ้นยืน นะเป็นคนที่อะไรฮะตาเขาเนี่ยเป็นตาที่คือตาลึกนะแล้วก็แก้มเป็นคนที่มีแก้มชัดเจน หน้าผากชัดเจนมีเขาเยอะแล้วก็โกนหัวนะได้บอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ายารอซูลุลลอฮ์อิตตะกิลลาห์ ได้เอ่ยคำนี้กับท่านนบีนะบอกว่าโอ้รอซูลของอัลลอฮ์ท่านจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ หมายความว่าจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ในเรื่องการแบ่งทรัพย์เฉลยศึกท่านนบีก็เลยบอกว่า ใช้คำว่าไวลักก็คือ หายนะแล้วท่านเนี่ยนะ แล้วท่านนบีก็บอกว่า ฉันไม่ใช่คนที่ เป็นคนที่ มีสิทธิ์หรือว่าเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดในการยำเกรงต่ออัลเลาะห์ตะอาลาเหรอ หมายความว่าที่ท่านมาบอกกับฉันให้ทำการยำเกรงเนี่ยฉันไม่ใช่เหรอที่เป็นคนที่มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ตะอาลามากที่สุดเนี่ยแล้วชายคนนี้ก็ ออกไปเลย พอชายคนนี้ออกไปเนี่ย นะท่านคอลิดบินวะลีดก็เลยถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ายารอซูลุลลอฮ์ อาลาอัตริบอุนุกะ คอลิดนะ ที่เป็นแม่ทัพที่ยิ่งใหญ่เนี่ยนะได้ถามท่านนบีว่าโอ้รอซูลของอัลลอฮ์ ให้ฉันตัดคอมันเลยไหม หมายว่าชายคนนี้ที่ ต้องใช้คำว่ากล้าหรือว่ามาใช้คำว่าอิตตะกิลละจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ใช้คำนี้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยคอลิดก็เลยโมโหแล้วก็ถามท่านนบีว่าจะให้ท่านนบีจะให้ฉันเนี่ยตัดคอมันเลยไหมท่านนบีบอกว่าละไม่ แล้วท่านนบีก็บอกว่าหวังว่าเขาละหมาด หวังว่าเขาละหมาดตรงนี้เนี่ยผมบอกให้เรารู้ว่าหนึ่งในสิ่งที่แบ่งแยกระหว่างมุสลิมกับกาเฟรเนี่ยคืออะไรฮะคือการละหมาดท่านนบีก็หวังว่าเขาทำการละหมาดเพราะฉะนั้นตรงนี้ทำให้เราเข้าใจในมัฟฮูมมุคอลาฟะห์ในความเข้าใจตรงกันข้ามได้ก็คืออะไรฮะคนที่ไม่ละหมาดเนี่ยก็คือไม่ใช่มุสลิม คอลิดก็เลยบอกกับท่านนบีว่ากำมิมุซัลลินยะกูลุบิลิซานิฮิมาลัยซะฟีกัลบิฮ์คนละหมาดกี่มากน้อยแล้วคนที่ละหมาดเนี่ยเขาก็พูดด้วยกับลิ้นของเขาแล้วก็ในหัวใจของเขาไม่มีการอะไรฮะ ไม่ได้ตรงกับที่วาจาเขาได้พูดเนี่ย ท่านนบีก็เลยให้บทเรียนกับคอลิดบินวะลีด นะ ซึ่งเป็นบทเรียนที่เราควรจะนำ มาใช้นะบทเรียนที่เราควรจะนำมาใช้ในการคบหากันในการมองคนอื่นท่านนบีได้บอกว่าอินนีลัมอุมัรอัน อุงกิบะอันกุลูบินนาสวะลาอัชุกกบุตูนะฮะนะฮุม ท่านนบีบอกว่าฉันไม่ได้ รับคำสั่งคือว่าฉันไม่ได้ถูกสั่งมาให้ดูยันหัวใจของมนุษย์ คือให้เจาะหัวใจของมนุษย์ออกมาดูนะแล้วฉันก็ไม่ได้รับคำสั่งมาให้ทำการผ่าท้องของมนุษย์ออกมาดูหมายความว่าสิ่งที่อยู่ภายในเนี่ยเราตัดสินไม่ได้ นะ ว่าเราตัดสินคอลิดบอกว่า มันมีกี่มากน้อยแล้วคือมีเยอะแยะมากมายแหละคือคอลิดเนี่ยออกสงครามเยอะแล้วก็ได้เจอกับผู้คนที่อะไรฮะพูดออกมาด้วยกับสิ่งที่ยังไม่ได้อยู่ ในหัวใจของเขาคอลิดก็เลยพูดคำนั้นขึ้นมาท่านนบีบอกว่าฉันไม่ได้รับคำสั่งมาไม่ได้ถูกใช้ให้ทำการ ผ่าหัวใจออกมาดูหมายความว่าข้างในเนี่ยเราไม่รู้ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะให้เราได้รู้ว่าให้เรามองพี่น้องของเราในแง่มุมดีเอาไว้ก่อนนะส่วนการคิดไม่ดีเนี่ยเราคิดเอาไว้แก้ไขนะฮะส่วนคำพูดเนี่ยที่เราจะพูดออกมาเนี่ยให้เราพูดในมุมที่ดีอยู่เสมอ อบูมุซาอัชอารีได้บอกว่าฉันเนี่ยได้อยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอนที่ท่านนบีได้อยู่ที่ญะรานะห์ก็คือในตอนที่อยู่ที่ญะรานะห์แล้วก็แบ่งทรัพย์เฉลยศึกเนี่ยแล้วก็บิลาลก็อยู่นะได้มีชาวอาหรับบ้านนอกคนหนึ่งมาหาท่านนบี นะแล้วก็บอกท่านนบีว่า ทำไมท่านไม่จัดการให้กับฉันในสิ่งที่ท่านได้สัญญากับฉันไว้ นะท่านนบีก็บอกว่า อับชิรบอกว่า ได้เลย นะและชายคนนี้ก็บอกว่า ท่านบอกว่าได้เลยเนี่ยหลายรอบแล้วนะ ท่านนบีก็เลยหันไปหาอาลีแล้วก็บิลาลโดยที่ เหมือนกับท่านอาลีได้บอกว่าท่านอบูมูซาบอกว่า มีความได้เห็นความโกรธเนี่ยที่อยู่ที่ใบหน้าของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ท่านนบีก็บอกว่ารุดดันบุชรอนะชายคนนี้เนี่ยเขาไม่รับการแจ้งข่าวดี นะเพราะนั้นเจ้าทั้งสองเนี่ยจงรับไป แล้วคำว่าอับชิดเนี่ยแปลว่าบุชรอก็คือการแจ้งข่าวดีนะการได้รับสิ่งที่ดีๆแต่ว่าชายคนนี้ได้ไม่รับท่านนบีก็เลยบอกกับอาลีบอกกับบิลาลว่า เขาไม่ยอมรับ ไม่รับการแจ้งข่าวดีเพราะนั้นเจ้าทั้งสองจงรับไปบิลาลกับอาลีก็บอกว่ากอบิลนะเรา รับ นะเราขอรับการแจ้งข่าวดีแล้วท่านนบีก็ นะ ได้ มีคนเอาถังน้ำมาให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีก็ล้างมือแล้วก็ล้างหน้านะแล้วท่านนบีก็ได้ทำการอะไรนะทำการ เป่าลงไปในนั้นก็คือการ เป่าที่ มีน้ำลายออกมาหน่อยนะ แล้วท่านนบีก็บอกกับท่านบิลาลกับอาลีว่าให้ดื่ม นะดื่มแล้วก็เอาเนี้ยนะล้างหน้า นะเทใส่หน้าของเจ้าทั้งสอง นะแล้วก็เทใส่คอของเจ้าทั้งสองแล้วก็จง รับข่าวดีไปทั้งสองก็ทำ นะทำตามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ทำการแนะนำ นี่คือทรัพย์เฉลยศึกที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการแบ่งให้กับ อะไรฮะผู้ที่ท่านนบี เห็นว่ามีสิทธิ์ที่จะได้รับทรัพย์เฉลยศึกทีนี้สิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ก็คืออะไรฮะก็คือชาวอันซอรที่เราได้รู้กันว่าบรรดาซอฮาบะห์ท่านนบีได้มีความรู้สึกว่าเราน่าจะเหมาะสมกว่าคือชาวอันซอรเนี่ยต่อสู้เคียงข้างท่านนบีมาตั้งแต่สงครามบาดาร์สงครามอุฮุดสงครามคอนดักสงครามอะไรฮะการซุนฮุดัยบียะห์สงครามฮุเนนสงครามมุตะห์สงครามคอยบัร ต่อสู้เคียงข้างท่านนบีมาตลอดแต่พอเวลาที่มาพิชิตนครมักกะได้เนี่ย ท่านนบีได้รับทรัพย์เฉลยศึกหลังสงครามพิชิตนครมักกะสงครามฮุเนนได้ทรัพย์เฉลยศึกที่นั่นเนี่ยการแบ่งของท่านนบีชาวอันซอร ยังไม่ค่อยได้อะไร นะท่านนบีได้ แบ่งทรัพย์เฉลยศึกแล้วก็ให้พวกเขา ทุกคนจะได้อูฐ4ตัวแล้วก็แพะ40ตัว นะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ท่านนบีได้แบ่งให้ กับคนที่มาร่วมท่านนบีให้คนนั้นให้คนนี้และท่านนบีก็ไม่ได้ให้อะไรกับชาวอันซอร ที่ท่านนบีแบ่งให้ อูฐ4ตัวแพะ40ตัวเนี่ยท่านนบีให้กับคนนั้นให้กับคนนี้เหลือชาวอันซอรที่ท่านนบียังไม่ได้ให้อะไรชาวอันซอรเลยทีนี้เกิดอะไรขึ้นนะพี่น้องชาวอันซอรมีความรู้สึกไม่ดี นะมีความรู้สึกไม่ดีที่อยู่ในหัวใจของเขาแล้วก็ บอกว่าท่านนบีเนี่ย ให้กับคนที่รับอิสลามในวันพิชิตนครมักกะคือเพิ่งรับอิสลามมาได้ไม่นานเนี่ยยังไม่ถึงปีไม่ถึงครึ่งปีนะในการพิชิตนครมักกะเนี่ยแล้วก็ท่านนบีให้ทรัพย์เชลยศึกกับชาวมักกะอบูซุฟยานได้อูฐเป็นร้อยตัวซอฟวานบินอุมัยยะห์ยังไม่รับอิสลามเลยแต่ว่าท่านนบีได้ให้กับเขาแล้วท่านนบีก็ให้กับชาวอาหรับชนบทบางคนแต่พวกเราเนี่ยท่านนบีไม่ให้อะไรกับเราเลยเหรอนี่คือคำถามที่ชาวอันซอรได้ตั้งคำถามกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่ตั้งคำถามกับท่านนบีนะตั้งคำถามขึ้นมากันเอง นะเขาก็พูดคุยกัน นะจนกระทั่งมีการสนทนากันมีการเสวนากันนะจนกระทั่งมีชาวอันซอรบางคนได้บอกว่า ก็ท่านนบีได้มาเจอพวกของเขาแล้วเนี่ย นะเจอพวกของเขาแล้วท่านนบีก็ลืมเรา หมายความว่าไงฮะความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงฮะ ท่านนบีมาเจอกับชาวนครมักกะที่ท่านนบีพยายามดะวะห์มา13ปีแต่ว่ายังไม่ยอมรับท่านนบี แล้วท่านนบีก็ไปหาชาวอันซอรจนชาวอันซอรเนี่ยได้คอยช่วยเหลือท่านนบีในทุกสิ่งทุกอย่างแต่พอท่านนบีกลับมาเจอกับชาวมักกะแต่ท่านนบีก็เอาทรัพย์เชลยศึกแบ่งให้กับชาวนครมักกะชาวเมืองชาวบ้านนอกชาวอาหรับชนบทอะไรท่านนบีแบ่งให้หมดชาวอันซอรก็เลยเข้าใจว่าท่านนบีเจอพวกเขาแล้ว เจอพวกกันแล้วเจอญาติแล้วท่านนบีก็คงจะลืมเรา นะ ท่านซาบินอุบาดะห์ที่เป็นแกนนำของชาวอันซอรเนี่ยก็เลยเข้าไปหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็บอกกับท่านนบีว่าโอ้ท่านรอซูล ชาวอันซอรเนี่ยได้ มีความรู้สึกไม่ดีกับท่านนะในสิ่งที่ท่านได้ทำไปเนี่ยในการแบ่งทรัพย์เชลยศึกเนี่ย ท่านได้แบ่งทรัพย์ให้กับกลุ่มชนของท่าน ท่านได้ให้กับคนนั้นให้กับคนนี้ให้กับอาหรับเผ่านั้นให้กับอาหรับเผ่านี้แต่ชาวอันซอรเนี่ยไม่ได้อะไรเลย นะ ท่านนบีก็เลยถามว่า แล้วเจ้าล่ะอยู่พวกไหน หมายว่าถามท่านซาว่าท่านเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนกับกลุ่มชนชาวอันซอรหรือว่าท่านไม่เห็นด้วยกับพวกเขา ซาก็บอกว่า ฉันก็รู้สึกเหมือนกลุ่มชนของฉันนั่นแหละ ท่านนบีก็เลยรู้สึกถึงอะไรฮะสิ่งที่ต้องจัดการท่านนบีก็บอกกับ ท่าน ซะบินอุบาดะห์ว่า ถ้าอย่างนั้น ให้ท่าน รวมชาวอันซอรให้ฉันหน่อย คือเรียกชาวอันซอรรวมให้หน่อย นะ เรียกชาวอันซอรมารวมให้หน่อย ท่านนบีต้องการที่จะเคลียร์ตรงนี้เนี่ยเป็นบทเรียนสอนให้เรารู้ว่าเวลาที่เราเจอปัญหานะเราเจอปัญหากับกลุ่มชนหนึ่งเนี่ย ให้ทำการจัดการแก้ปัญหากลุ่มชนนั้นทั้งหมดแล้วก็แก้ปัญหาทีเดียวท่านนบีได้รู้ว่าปัญหานี้มาจากชาวอันซอรและซะบินอุบาดะห์ได้มาท่านนบีก็เลยถามท่านซะว่าแล้วท่านล่ะ ท่านรู้สึกยังไงท่านรู้สึกเหมือนกับลูกน้องของท่านหรือเปล่าคือท่านนบีอยากจะเข้าใจความรู้สึกของหัวหน้าเพราะถ้าหากว่าหัวหน้าเนี่ยไม่ได้เห็นด้วยกับที่ลูกน้องพูดเนี่ยเอามันก็จะเคลียร์ง่าย แต่พอซะได้บอกว่าฉันก็รู้สึกเหมือนกับ ลูกน้องของฉันนั่นแหละรู้สึกเหมือนกับกลุ่มชนของฉันนั่นแหละ นะเพราะฉะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงต้องทำการเคลียร์ในเรื่องราวในเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยและเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับระหว่างปัญหาที่ชาวอันซอรมีความรู้สึกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลืมเขาแล้วท่านนบีไม่ ไม่มองเขาแล้วท่านนบีมาเจอพวกกันเองแล้วปัญหาตรงนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะเคลียร์อย่างไรพบกันใหม่ในตอนหน้าวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ ชุโก๊ร ดาณีสมัน ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009 8493 999 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม